อาหารเสริมเพิ่มพลัง ในภาวะเร่งรีบไม่มีเวลารับประทานอาหารเราควรทานอาหารประเภทไหน ที่ทำให้ร่างกายเราไม่ขาดสารอาหาร ช่องนี้มีคำตอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันแต่เช้านะคะ กับอาหารเช้าที่จะมาแนะนำนะคะก็คือ โปรตีนกับคอลลาเจนนะคะ เช้าๆนะคะ หลายๆท่านนะคะก็จะอยู่ในภาวะเร่งรีบนะคะไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารเช้าอย่างเพียงพอนะคะบางคนก็รับประทาน ขนมปังนะคะง่ายๆนะคะแต่ในขนมปังเนี่ยบางทีก็มีคุณค่าทางอาหาร ไม่ครบโดยเฉพาะโปรตีนนะคะ ทำไมต้องเลือกโปรตีนใช่ไหมคะเพราะโปรตีนก็ให้พลังงานเช่นเดียวกันกับข้าวนะคะ ก็คือ1กรัมก็จะให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่เช่นกันนะคะก็ทานทั้งข้าวทั้งโปรตีนก็ได้นะคะถ้าใครมีเวลาเพียงพอแต่อันเนี้ยพูดในกรณีที่คนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะ ช่วงเช้า อยู่ในภาวะเร่งรีบนะคะก็แนะนำโปรตีนเสริมอาหารนะคะ ก็คือโปรตีนก็ให้พลังงานเช่นเดียวกับข้าวเหมือนกันนะคะ พวกคาร์โบไฮเดรตนะคะก็คือ จะให้พลังงาน1กรัมต่อ4กิโลแคลอรี่นะคะเราก็ทานโปรตีนนะคะเสริมเข้าไป นะคะ เมื่อได้ทั้งพลังงานแล้วก็ได้ทั้งสารอาหารที่ช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ สร้างการเจริญเติบโตในกรณีที่เด็กที่ยังต้องการการเจริญเติบโตอยู่นะคะ สำหรับ ตัวเรานะคะ วัยอย่างเราไม่ว่าจะวัย 20-30 อัพขึ้นไปเนี่ยก็คือ ไม่ได้ต้องการการเจริญเติบโตแล้วใช่ไหมคะ ต้องการในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะอะไรบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ทุกเซลล์นะคะเขาจะต้องมีการ <coughs> เจริญเติบโต มีการสร้างเซลล์ อยู่ทุกๆวันนะคะดังนั้น เรา ไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารใช่ไหมคะเราก็ต้องหาตัวช่วยใช่ไหมคะก็คือโปรตีนสำเร็จรูปนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าจะต้องรับประทานอาหาร ให้ได้ โปรตีนนะคะ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เนาะอย่างดิฉันเองเนี่ยน้ำหนักตัวอยู่ที่ 65 กิโลกรัมใช่ไหมคะจะต้องทานโปรตีนให้ได้ถึง 60-70 กรัมนะคะ ก็เกือบกิโลนึงเลยวันวันหนึ่งเนี่ยจะต้องทานให้ได้แล้วดิฉันไม่มีความสามารถทานขนาดนั้นเลยนะคะเพราะอะไร 1 ฟันก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะทานเนื้อก็ไม่ไหว พวกปลาอย่างเงี้ย ถ้าคือโดยปกติแล้วอาหารไทยเนี่ย ไม่ได้เน้นเนื้อเหมือนอาหารฝรั่งใช่ไหมคะก็จะมีหลายอย่างนะคะโอ้ส้มตำอย่างเงี้ย นะคะ อาจจะเป็นอาหารโดยทั่วไปนะคะก็คือมันมีหลายอย่าง นะคะไม่ได้เน้นโปรตีนเท่าไหร่นะคะดังนั้นไม่มีความสามารถที่จะทานโปรตีนให้ได้ 60-70 กรัมนะคะเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะตัวนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาไปทานนะคะ ง่ายๆแล้วก็เราได้อาหารที่ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้เราดูกระปี้กระเป๋าให้เซลล์ของเราเต่งตึงนะคะ เดี๋ยวมาชมวิธีการชงนะคะง่ายๆ
อันนี้ก็เป็นโปรตีนนะคะที่ ได้จากสารสกัดจำพวกถั่วเหลืองนะคะ ข้าวสาลีแล้วก็ ถั่วต่างๆนะคะ ประกอบไปด้วยไขมันนี่ 0% เลยนะคะไขมันและคอเลสเตอรอลนะคะ ก็จะได้โปรตีนนะคะ ช่วยในการซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็ สร้างการเจริญเติบโตนะคะแล้วก็จะได้แล้วก็ให้กรดอะมิโนนะคะ ที่ช่วยในการสร้างโปรตีนชนิดต่างๆ โปรตีนชนิดนี้นะคะโปรตีนนี้เขาแนะนำให้รับประทาน1ช้อนตวงนะคะ1ช้อนตวงของเขาก็จะอยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้โปรตีนถึง8กรัมเลยนะคะ ก็ ให้ทานวันละ1ช้อนตวงนะคะ ก็นี่เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการรับประทานอาหารเช้านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชงโปรตีนกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นโปรตีนนะคะ ก็เป็นโปรตีนผงนะคะที่ได้จากพวกถั่วชนิดต่างๆนะคะ
ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ พอดี โปรตีนชนิดนี้นะคะจะไม่มีรสชาติหวานนะคะ เราก็จะมี อันนี้ร่วมด้วยนะคะไอ้สีชมพูเนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ
ส่วนรสชาติหวานของเขาก็มีอยู่ แต่เผอิญเรามีคอลลาเจนนะคะ ก็เลย ต้องการทานร่วมกันทานให้หมด
อันนี้ก็จะเป็นน้ำด่างนะคะ น้ำ ด่างเพื่อ ดื่มป้องกันเชื้อโรคนะคะเขาว่าอย่างนั้น ยิ่งดื่มน้ำนี่มากยิ่งดีทำให้ร่างกาย มีความเป็นกรดน้อยนะคะ ลดความเป็นกรด เพราะว่าเชื้อโรคจะชอบ ความเป็นกรดนะคะ ในร่างกายเนี่ย ก็เลยดื่มน้ำด่างให้ เลือดนี่มีความเป็นด่างสูง มีความเป็นเบสสูง ก็ใส่ผสมลงไปเลยนะคะ กะเอานะคะ กะเอา ประมาณนี้ แล้วก็เช็ค เขย่า หลังจากที่ชงแล้วเดี๋ยวจะทดสอบนะคะ ดื่มนะคะว่าอร่อยแค่ไหน โปรตีนนะคะ อันนี้จะไม่มีรสชาตินะคะ จะเหมือนน้ำเต้าหู้ที่ไม่ได้ใส่ น้ำตาลนะคะบางคนจะไม่ชอบ เนาะมันก็จะมีรสชาติอื่นๆให้เราเลือกนะคะมีรสหวานรสสตรอเบอรี่รส อะเซโรราเชอรี่รส ชานะคะ แต่อย่างดิฉันก็ พอดี ไม่ต้องการน้ำตาลนะคะก็ เอาแบบเพียวๆเลยนะคะรสชาติ original นะคะ แต่วันนี้ทำไมถึงชงคอลลาเจนร่วมด้วยเนื่องจาก คอลลาเจนก็ มีนะคะก็เลยต้องทานร่วมกันนะคะคงไม่เป็นไรเนาะ ทานมาบ่อยแล้วนะคะคุณแม่อยู่บ้านก็ทานคอลลาเจนเป็นประจำ นี่ก็วิธีง่ายๆนะคะในการดูแลตัวเองในกรณีที่เราเร่งรีบไม่มีเวลารับประทานอาหารนะคะ อาหารเช้า ก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะให้แข็งแรงอยู่เสมอ เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย